พ่อแม่พันธุ์ในล็อกนะครับผม ขาดสารอาหารเครียดนะครับผมทำให้กินไข่ตัวเองนะครับ วันนี้มาแนะนำวิธีการแก้ไขนะครับผมแม่พันธุ์กินไข่นะครับ บางท่านแก้ผิดวิธีนะครับผม ไปตัดปากแม่ทำให้แม่ไก่เขาบาดเจ็บนะครับผม วิธีแก้ไขต้นเหตุนะครับผมแก้ที่ต้นเหตุก็คือ เพิ่มสารอาหารนะครับผมให้เข้าไปนะครับ แคลเซียมกับหญ้านะครับผมแคลเซียมกับหญ้าบดหญ้าสดนะครับเป็นหญ้าสด บดใส่เปลือกหอยนะครับผม ให้กิน อาทิตย์ละครั้งนะครับผม ให้กินอาทิตย์ละครั้งนะครับหรือว่า 2-3 วันให้กินทีก็ได้นะครับอาทิตย์ละครั้งก็ได้ อยู่ที่ความขยันแล้วก็โปรตีนรวมนะครับผมโปรตีนรวมจะให้ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับผม ต่อ อาหารนะครับผมต่ออาหารประมาณ50โลนะครับ50กิโลกรัม เป็นหญ้าสดบดนะครับหญ้าที่เราใช้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับผม หญ้าแบบไหนก็ได้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายที่วัวควายกินเนี่ย เราก็ไปตัดมาบดใส่ เปลือกหอยนะครับผมบดใส่เปลือกหอย เปลือกหอยตัวนี้ผมจะไปเอามาจากร้าน ที่เขาเป็นเปิดร้านบุฟเฟ่ซีฟู้ดนะครับ เอามาตากแห้งแล้วก็บด เขาจะมีเศษเนื้อเศษโปรตีนปนมาด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นพวกเปลือกหอยพวกเปลือกปูเปลือกหอยเปลือกกุ้ง เอามาบด ปั่นนะครับบดปั่นใส่หญ้านะครับ เขาก็จะมีตัวเศษหอยอยู่ โปรตีนขีดไคโตซานขีด โปรตีนให้ พ่อแม่พันธุ์นะครับบางทีมันไม่พอนะครับ บางทีไม่พอเราต้องให้เขากินเสริมเข้าไปนะครับ ช่วยกินเสริมเข้าไปด้วยนะครับผม พ่อแม่พันธุ์เขาจะได้ไม่เครียดนะครับผมกินหัวอาหารกับข้าวเปลือกอย่างเดียวเขาไม่พอ ร่างกายเขาต้องการ โปรตีนอย่างอื่นด้วยนะครับ ไม่งั้นเขาเครียดโปรตีน ไม่พอร่างกายเขาขาดสาร ขาดสารอาหารขาดโปรตีนอย่างอื่นที่เรา ให้เขาไม่พอนะเขาอยู่ในล็อกนะเขาออกไปหากินไม่ได้หรือบางตัว อยู่ข้างนอกนะแต่ว่าเขาหากินไม่ได้เพราะว่าไก่เราเยอะเขาก็จะเครียดเหมือนกันนะครับ เขาก็จะกินไข่เหมือนกัน วิธีการแก้ที่ต้นเหตุก็คือหามาเสริมให้เขานะครับตัวนี้ผมให้กินอาทิตย์ละครั้ง แม่พันธุ์เก่งๆผมหลายตัว ที่ได้มาก็ <laughs> ได้มาจากการกินไข่เจ้าของเดิมเขาเลี้ยงไม่ไหวนะครับเขาเลี้ยงไม่ไหวมันกินไข่ ผมเอามาก็ เสริมโปรตีนนะครับจัดการเสริมโปรตีนเพิ่มโปรตีนให้เขาเพิ่ม เปลี่ยนวิธีการเลี้ยงใหม่ เปลี่ยนวิธีการให้เขากินอาหารใหม่นะครับผม มีแม่ตัวหนึ่งกินไข่โหดมากก็คือออกมากินหมดไม่เหลือ มาอยู่กับผมหายเลยนะผมไม่กินไม่แตะไข่เลยนะครับ แก้ไขก็แบบนี้นะครับผมแก้ไขผมให้กินแบบนี้แหละ ผสมกับหัวอาหาร 14% นะครับผมถ้าอยากให้เขาไข่ไวก็ 20% นะครับเสริม 20% เข้าไป 2-3 วันเสริมที 2-3 วันเสริมทีนะครับ แต่หลักๆก็เป็น 14% หัวอาหาร 14% นะครับผมผสมกับ หญ้าบดหญ้าสดบดนะครับผมผสมเปลือกหอย อาทิตย์ละครั้ง อาทิตย์ละครั้งนะครับผมแล้วก็จะมีโปรตีนรวม โปรตีนสังเคราะห์โปรตีนรวม2ช้อน1ช้อน1ช้อนโต๊ะก็ได้นะหรือว่า2ช้อนโต๊ะก็ได้ ตัวนี้ไม่มีผลนะครับไม่มีผล1ช้อนโต๊ะ2ช้อนโต๊ะก็ได้เสริมให้เขาไปนะครับผมเขาจะได้ไม่ขาด สารอาหารแม่ไก่เขารู้ตัวเขานะครับว่าเขาขาดสารเขาจะหาโปรตีนจากไข่นะครับ เขาจะเอาชีวิตรอดในล็อกนะเขาออกไปข้างนอกไม่ได้เขาจะเอาชีวิตรอดในล็อกเขาก็ แม่ไก่บางตัวเขาไม่มีทางไปเขาจะกินไข่เอาโปรตีนนะครับเพื่อเอาชีวิตเขารอด แต่ถ้าเราเสริมให้เขาไปแบบนี้เขาจะสมบูรณ์เขาจะสมบูรณ์ แม่ไก่ก็จะอารมณ์ดีนะครับผมอาการกินไข่ก็จะน้อยลง จน ในที่สุดก็ไม่กินนะครับผมพอร่างกายเขาสมบูรณ์ก็ไม่กิน ล็อกผมล็อกไม่ใหญ่ล็อกผมแค่ เมตรคูณ2เมตรนะครับผมแต่ว่าเขาอยู่สบาย เขาอยู่สบายก็คือ เขากินอาหารครบนะครับผมเขาก็อยู่สบายให้ออกไปข้างนอกไม่ยอมออก <laughs> จะวิ่งเข้าแต่ในล็อก <laughs> เพราะว่าเคยอยู่สบายในล็อกเขาก็จะไม่อยากไปข้างนอก อย่าไปตัดปากเขานะเห็นบางท่านตัดปาก ตัดปลายปากเขาทำให้เขาบาดเจ็บนะครับผมเดี๋ยวติดเชื้อ วิธีแก้ไขที่ถูกต้องก็ แบบนี้นะครับผม แม่ไก่เขาชอบกินหญ้าเวลาเขาไข่เขาจะชอบกินหญ้า เราก็เสริมอาทิตย์ละครั้งนะครับผมอาทิตย์ละครั้งหรือว่า 2-3 วันครั้งก็ได้ อยู่ที่ความขยันของเรานะครับ หรือว่าเสริมน้อยๆก็ได้เสริมถ้าเราเสริมน้อยๆก็ให้ทุกวันได้นะแต่ว่าให้น้อยๆเสริมเข้าไปน้อยๆ ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็แม่ไก่เขาพ่อไก่แม่ไก่เขากินด้วยกันเขาก็สมบูรณ์นะครับผมเขาจะสมบูรณ์แล้วเขาจะให้ลูกดีนะครับให้ลูกดีให้ลูกตัวผู้เยอะนะครับผม ให้ลูกตัวผู้เยอะ ถ้าพ่อไก่แม่ไก่เขา ถ้าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขาสมบูรณ์เขาจะให้ลูกเยอะให้ลูกตัวผู้เยอะนะครับ แล้วก็ลูกก็แข็งแรงเลี้ยงง่ายนะครับ พวกยีนด้อยพวก อันนี้ก็จะไม่ค่อยเจอนะครับผม เดี๋ยวขอจบคลิปก่อนนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ